ยำกุ้งสด
ยังบ่ได้ใส่อันหอมเปรย์
กับแกล้มชั้นเลิศนี่เนี่ย
เหลาบ่เพิ่นเอิ้น
แม่น เหลาเนาะ เหลาตำเนาะ ตำ
ตำค่ะ
เป็นแนวแซ่บๆ มื้อนี้บ้านสาวเฉิ่ม ยำสาวเฉิ่ม น่ากินเวอร์
มาเด้อจ้าพี่น้อง ยำปลาร้าสาวเฉิ่ม เอากุ้งมาแม่ ปะไปเลาะ
โอเค อันนี้หัวกุ้งเขาก็จะมาทอดกรอบ ก็จะมีเมนูลวกเนื้อขาลาย โอ้ เมนูมื้อนี้มีแต่อันแซ่บๆ ถ้าเบิ่งได้สาวเฉิ่มแล้วจะเอากุ้งมา
หอมเปรย์บ่มี
แม่นบ่ นี่กุ้ง
โอ้ กุ้งเย็น
กุ้งเขาต้องแช่เย็น มันจะแซ่บ
กุ้งเย็นมาก
แบบนี้ล่ะ
แต่ว่าเขาก็เป็นก้อนพอดี ส่วนเขากินก็พอดีแซ่บเนาะ
ยำกุ้งสด
ยังบ่ได้ใส่อันหอมเปรย์
กับแกล้มชั้นเลิศนี่เนี่ย
ใส่หอมเปรย์ก่อน
แม่นบ่
บอมหาหอมเปรย์แน่ หอมเปรย์จ้า อ๋อ เหี่ยวมาก
ใจเอามาโซ่ด้วย
เอามาโซ่พี่น้องเนี่ย
เป็นตาแซ่บค่ะ เอาหอมเปรย์เอาหน่อย
จ้า
ว้าว ได้ไหมล่ะ เอามาโซ่ซื้อ
โซ่ดิ
โซ่ โซ่
ม่วนๆ พี่น้อง
ขำๆ นี่เป็นตาแซ่บครับ ฝีมือสาวเฉิ่ม
ฝีมือพี่สาวเฉิ่มด้วยนะ พี่เกดนะ
พี่เกดแล้วก็พี่สาวเฉิ่ม
จ้า พี่เกด ฝากติดตามเราเนี่ยด้วยค่ะกับช่องเลียว <laughs> ช่องเลียวพี่ลูกเกด
โอ้ น้ำยำ อันนี้น้ำตำ เขาจะตำสไบนาง เป็นตาแซ่บค่ะ สไบนางลวก นี่ เป็นตาแซ่บบ่ ลวกพอสะดุ้งเนาะ แล้วก็มาใส่น้ำตำ นี่จัดจาน
เสร็จแล้วเนาะ เธอ
เสิร์ฟจัดจาน
เธอก็จัดจาน เธอก็มาถ่ายไปทางนั้น
นี่จัดจานเรียบร้อย
เธอก็บอกเบื้องหลังเนี่ยว่าเบื้องหลังที่แท้จริงว่าเป็นสาวเฉิ่มที่เป็นกุ๊กนะ
เบื้องหลังจะเป็นพี่สาว สาวเฉิ่ม หน้าคล้ายๆ กันเลย
แฝดเนี่ย
พี่ลูกเกด บ่แม่นนางแบบเด้ แต่ว่าสูงเหมือนนางแบบเลย หุ่นดี เดี๋ยวเขาจะถ่ายอันคนเฮ็ดกับข้าวนะ
ไปถ่ายอยู่หม่องกินเหรอ
แม่น ไปถ่ายอยู่ศาลา
ไปถ่ายอยู่หม่องกินเด้อพี่น้อง
สามแม่ครัว
เฮาบ่
แม่นเฮา นี่น่ากินเวอร์
อันนี้แค่เมนู
ลวกจิ้ม อันนี้เนื้อขาลาย มีลูกโดด แล้วก็มีสไบนาง นี่แจ่วเปียขมอำลำ เพียกับแกล้มชั้นเลิศเลย จ้ะ นี่สไบนาง
ยำสไบนางเนาะ
คนทุกคน
เอาเป็นแบบเหลาบ่เพิ่นเอิ้น แม่น เหลาเนาะ
เหลาตำเนาะ ตำ
ตำค่ะ
เป็นแนวแซ่บๆ มื้อนี้บ้านสาวเฉิ่ม
ขาบไหม อ่ะ หยอดน้ำปลาลงไปอีกค่ะ ไปน้ำปลาร้า
แซ่บ น้ำปลาร้าสาวเฉิ่ม ใส่ตำใส่ยำก็แซ่บเนาะ ใส่แกง
ห้ามอวยนะ ต้องแซ่บจริงนะ
แซ่บจริง แซ่บจริง
เรียบร้อยอีกค่ะ
เสร็จเรียบร้อยอาหารของเฮานี่ก็จะมีหลากหลายเลยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นตำสไบนางนี่ ถาดบักใหญ่เลย ฝีมือพี่ลูกเกดเชฟกระทะเหล็กของเรานี่ ตำกุ้งสด ลวกจิ้ม เนื้อขาลาย หัวกุ้งคือ the best หน่อไม้ลวก นี่สาวเฉิ่ม แก้มแดงฮะ บ่าวหูดำ สวัสดีค่ะ นี่พี่ลูกเกดเชฟของเรา สวัสดีค่ะ เพิ่นว่าหน้าตาคือฝาแฝดบ่ นี่ฝาแฝดสาวเฉิ่ม อาหารหลากหลายเลยมื้อนี้ มื้อนี้มาซุมกับสาวเฉิ่ม บ่าวยุทธก็มา น้องยุทธ ครัวชัวร์แน น้ำมอน ปาร์ตี้กันยามแลง นี่ แล้วเฮากะม่วนอีหลี ม่วนคักนี่ บรรยากาศกินข้าวซุมกันยามแลง กับแกล้มเด้อพี่น้อง แม่นกินข้าว กินข้าวหว่างแลง ม่วนคักนี่ สาวเฉิ่มกะมาส่งเฮา บ๊ายบาย มื้อหน้าพ้อกันใหม่ มื้อหน้าเดี๋ยวมาเก็บเห็ดซอยกับหน่อไม้เด้อ นะ เดินทางปลอดภัย สาวเฉิ่มว่า ม่วนคักมื้อนี้ ตี 2 พี่น้องกลับบ้าน <laughs> นี่ยายเตี้ยกับน้องยุทธ บ๊ายบาย กู๊ดไนท์ค่ะ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง